กล้วยแขกพี่น้องกล้วยแขก
กล้วยดอนพร้อมเด้เพราะมันกล้วยดำเด้
กล้วยแขกกล้วยแขก
ดำจ้ะ
พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะจากคลิปนี้เนาะเห็นพ่อใหญ่คำผานเพิ่นเอาหยังก็ควายแคะมาให้อุ๋งอิ๋งคุณครูแมวเหมียวก็เลยโอ้ยนึกภาพเนาะว่าน้องอยากได้หยังก็ได้เพิ่นก็เอาตุ๊กตาควายแคะมาให้ซะก่อนบ่ต้องดูแลอีหยังเนาะก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ผู้อยู่ใกล้เคียงนี่แหละเนาะค่ะว่าอยากได้หยังก็ได้เนาะค่ะเนาะ คุณครูก็เลยว่าสิมาประมวลเนาะค่ะว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่เนาะได้รับของขวัญรางวัลอีหยังแหน่จาก เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ผ่านมาเด้อเอามาเบิ่งมาเบิ่งนำกันว่าน้องได้อีหยังแหน่นอกจากเงินเนาะเป็นเงินเป็นอ่าลูกโป่งหรือเป็นมาลัยเงินต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งตุ๊กตาเนาะเนี่ยอันนี้เฮาเห็นเป็นประจำประจำบ่แม่นเรื่องแปลกเอามาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องว่ามีหยังแหน่เด้อคันขาด เหลืออันใดที่คุณครูบ่ได้เว้าถึงกับพี่น้องก็สามารถเอ่ยกล่าวไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้เด้อบางทีมันอาจจะลืมเนาะเพราะว่ามันมีหลากหลายจนกระทั่งว่าโอ้ยอันแปลกๆกว่านี้เนี่ยบ่มีอยู่ไสเนาะนอกจากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาเอามาเบิ่งดูเนาะเอาบางคนก็ให้เสื้อให้ชุดงามๆเนาะทีมนั่นทีมนี่เพิ่นเอามาให้น้องเป็นชุดงามๆแม่นบ่ล่ะคะก็เห็นให้อ่าพวกเฮารู้สึกดีเนาะชุดงามๆของน้องเอาอยากกินต้มอึ่งว่าซั่นแหมอ่าบ่ทันมีต้มอึ่งก็ เอฟ ซี ทางหนองคายบ่ตอนนั้นเพิ่นก็เอากบมาให้หลังจากนั้นบ่นานก็ได้เอา ต้มอึ่งมาให้น้องได้กินเนาะได้แซ่บอยู่ด้านหลังเวที อันนี้ก็เกิดขึ้นมาคือกันเนาะอ่าบางบางพื้นที่เพิ่นก็มีผลหมากรากไม้เนาะเพิ่นก็แบกเอามาสู่น้องได้อย่างเช่นหยังเนาะใส่เข่งใส่ตะกร้ามาแบกบักนัดเนาะบักนัดบ้านเฮามาสู่น้องเอากล้วยเอาอ้อยเนาะผูกข้องผูกผูกข้องคออยู่ด้านหน้าเวทีอกอ่าถูกอกถูกใจขนมขนมโอ้ยเนาะค่ะของให้น้องบ่อึดบ่อยากแล้วก็อีกอันนึงก็คือที่เฮาเห็นก็คือไอ้ เจ้าแบ้น้อยแม่นบ่คะที่พวกเฮาเห็นอยู่ตอนนี้ก็เอาไปเลี้ยงอยู่เมืองศรีเกษพุ่นเนาะเอาหมู่มาให้นำตอนนี้เป็นสองตัวเนาะค่ะอยู่เฮือนเนาะเอามีหยังอีก บางคนก็เห็นบ่ น้องสร้างเฮือนแม่นบ่คะ ก็ให้ตอกเสาเข็มฟรีอยู่เฮือนของน้องแม่นบ่ล่ะก็อื่นๆสิตามมาจังใดน่ะอันนั้นเฮาจังเว้าถึงอีกที่นึงแล้วก็อยู่ในเฮือนน้องอีกเนาะค่ะบ่ทันมีน้ำใช้ บ่สะดวกปานใดก็เจาะน้ำบาดาลพร้อมกับตั้งแท่งน้ำให้โอ้ยอย่างคักเลยเนาะค่ะนี่ก็นี่คือผลงานจากการเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ให้น้องให้เฮาได้ชื่นอกชื่นใจเอาอีกอันนึงก็คือเพิ่นก็มาจ้างหมอลำนี่แหละแม่นบ่จ้างหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้น้องไปแสดงเพราะว่าเพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งเด้แม่นบ่เพิ่นมีเงินมีคำถูกหวยรวยเบอร์เนาะถูกรางวัลก็ไปจ้างหมอลำแล้วก็มอบทองให้น้องแม่นบ่มอบทองให้น้องนำได้ ฟังเบิงพี่น้องเฮาก็ให้ของที่ระลึกเนาะให้ของรางวัลน้องนี่อุ้ยก็จะแม่นหลากหลายเด้อว่าแต่เอ่ยกล่าวว่าจะอันใดดีๆก็อยากสู้น้องแม่นบ่ล่ะบางคนก็ส่งอาหารสั่งอาหารเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำน้องแม่นบ่อันนี้เฮาเห็นอยู่เพราะฉะนั้นเฮาก็บ่แปลกใจเห็นบ่ตอนแรกๆน้องมาน้องบอกว่าน้องอยากกินก๋อย พี่น้องเฮาก็เอามาให้น้องฮอดทางหน้าเวทีน้องก็ได้กินโอ้ยจะแม่นแต่ละคนเนาะสรรหาว่าแต่ให้เอ้ยให้กล่าวเด้ออุ๋งอิ๋งเด้อเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงฮักแพงอีหลายอีหลีอีหลอได้นี่เห็นแต่ละคนแต่ละคนมีความตั้งใจอยากได้หยังอยากกินหยังสรรหามาให้เป็นสิ่งหนึ่งที่เฮาเห็นบ่เห็นอยู่ไสเห็นอยู่ในเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีอุ๋งอิ๋งเข้ามาในวงการนี่ล่ะสุผู้สุคนก็หวังดีกับน้องอยากให้น้องได้กินได้อยู่สุขสบายแม่นบ่ล่ะโอ้ยเนาะค่ะดีใจนำเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งคันครูแมวเหมียวเว้าบ่ทันครบขาดเหลือตรงใดก็เอาเพิ่มเติมให้คุณครูในเด้อใต้คลิปเพราะว่าบางทีมันก็ลืมเนาะ <laughs> ว่ามันมีหยังแหน่มันหลายหลายจนจื้อบ่ได้ก็ดีใจนำน้องนำนุงดีใจกับลูกกับหลานแม่นบ่คะดีใจกับ เอฟ ซี ที่พวกเฮาเป็นพลังอันยิ่งใหญ่เหนียวแน่นฮักแพงอีหลานำกันคุณครูแมวเหมียวก็เป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเด้อฮักแพงอีหลาคือกันจ้าเอาขอบคุณสุผู้สุคนอย่าลืมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปคุณครูแมวเหมียวแล้วก็ให้กำลังใจคุณครูแมวเหมียวเช่นเดียวกันนะคะสวัสดีค่ะ
มันเป็น ปลื้มใจแฮงที่เพิ่นยังให้การสนับสนุนน่ะ
อย่างน้อยๆนะครับ สาวน้อยผู้นี้ นอนอยู่ข้างกองมั่วพี่น้องครับเพิ่นสีห้องสีไห้เนาะก้าวขึ้นมาหอดมือนี้พอพี่น้องให้การ
ค่ะ
บ่เคยขึ้นบ่เคยฝัน
สนับสนุนถึงสิมีอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่นะครับ พี่น้องก็ยังเป็นกองกำแพงกำบังให้
อันนี้บ่เคยขึ้นเคยฝันแรกอะเฮ็ดย้อนความมักเฮ็ดย้อนความฝันบ่ขึ้นมาสิได้ยืนด้วยจุดนี้
แม่ ตั้งแต่กี้ว่าเป็นไงกระเทือนได้บอกว่าแห้งแล้วกระเทือนแล้วตั้งกี้ละลองเพลงให้พ่อฟังเนี่ยเอายี่สิบบาทลองเบิดมือ
เออ
แต่กี้นักร้องยี่สิบบาท
พอหาลองเพลงรับตลาดนัดลูกสาวข่อย
เออบ่ธรรมดา
แบบที่จะได้มาเฮ็ด
สิบยี่สิบบาทนี่ก็คือเงินแล้ว